และและตอนรบสมัยอภิสิทธิ์อ่ะสองตระกูลมันเป็นเรื่องสองตระกูลเหรอตระกูลเวชชาชีวะกับตระกูลฮุนเหรอ คือ ไทยกับเขมรเนี่ยทะเลาะกันเรื่องดินแดนน่ะขึ้นศาลเรื่องเขาพระวิหารปีสองพันห้าร้อยห้า ฮัลโหลสลิม
อืม
ศาลโลกอ่ะ พิพากษาว่าเขาพระวิหารเป็นของเขมรปีสองพันห้าร้อยห้าวันนั้นน่ะมีตระกูลชินวัตรหรือยัง
อืม อืม
ปีสองพันห้าร้อยห้าที่ทะเลาะกันเรื่องเขมร
ชิน ชินวัตรยังขายผ้าอยู่ป่ะตอนนั้นอ่ะ
ก็คือตระกูลชินวัตรยังอยู่สันกำแพงและทักษิณก็ก็ก็ไม่กี่ขวบ แล้วตอนที่ทะเลาะกับเขมรแล้วรอสอร้อยสิบสองอ่ะที่เสียดินแดนน่ะ รอสอร้อยสิบสองอ่ะเรื่องข้อพิพาทเรื่องดินแดนครั้งแรกอ่ะ มีตระกูลชินวัตรยัง
อืม
แล้วสมัยจอมพลปที่ไปเอาพระตะบองศรีโสพลมาเป็นของไทยอ่ะมีตระกูลชินวัตรยัง
<chuckles>